แอดมินมีข่าวดีมาบอกหนาวนี้ไม่พลาด 5 ไอเทมขายดีใน Shopee อุ่นทุกองศาเสื้อกันหนาวเสื้อไหมพรมตัวท็อปถุงมือ touch screen มือถือได้หมวกไหมพรมสุด cool ชุดลองจอนกันหนาวสินค้าขายดีพร้อมโปรแรงคลิกช็อปด่วนก่อนของหมดแอดมินปักหมุดลิงก์ให้แล้วนะจ๊ะจัดไปนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ดวลวันเฮาถ้าไม่เจ็บเวียดนามได้ไปบอลโลกกระแสชนะไทยบังตาสื่อเวียดนามเสียดายในยุคคิมซังซิกที่มีดวนวันเฮาเวียดนามมีโอกาสไปบอลโลกว่าเป็นแต่ขี้เดียดแต่บ่เพื่อนพี่น้องล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามแสดงความเสียดายที่ดวนวันเฮากองกลางตัวเก่งได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถช่วยทีมชาติเวียดนามในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกได้โดยเชื่อว่าหากมีดาวเตะรายนี้ฟิตสมบูรณ์ทัพดาวทองภายใต้การกุมทัพของกุนซือคิมซังซิกมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้มากขึ้นกระแสความเห็นดังกล่าวเกิดขึ้นหลังเกมที่เวียดนามเอาชนะทีมชาติไทยหลายฝ่ายมองว่าแม้จะคว้าชัยชนะมาได้แต่รูปเกมยังไม่น่าประทับใจและหากมีดวนวันเฮาคอยบัญชาเกมในแดนกลางทีมจะแข็งแกร่งและมีความไหลลื่นมากขึ้นถ้ามีวันเฮาอยู่ในสนามเกมรุกของเราจะอันตรายกว่านี้เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้สื่อเวียดนามแห่งหนึ่งวิเคราะห์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ทั้งนี้ดวนวันเฮานะครับกำลังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติเวียดนามมาโดยตลอดโดยทักษะการจ่ายบอลที่แม่นยำวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมและความสามารถในการทำประตูการขาดหายไปของเขาจึงส่งผลกระทบต่อทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรคิมซังซิกและลูกทีมก็ยังคงต้องมุ่งมั่นต่อไปในเส้นทางคัดเลือกฟุตบอลโลกโดยหวังว่าดาวเตะคนอื่นจะสามารถทดแทนการขาดหายไปดวนวันเฮาและพาทีมชาติเวียดนามสานฝันไปสู่มหกรรมลูกหนังโลกได้นะครับโอ้ยใจมันเจ้าคักเนาะกระแสอันไทยบังตาเจ้าว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเก่งเพราะไปบอลโลกว่าเวียดนามพี่น้องว่าจังไหนครับเพิ่นว่าอันถ้ามีดวนวันเฮานะครับอาจจะได้ไปบอลโลกถ้าบ่เจ็บพะนะว้ายเบาแต่ย่านแท้ ด่วนรองประธาน VFF ประกาศทีมชาติเวียดนามใช้แข้งโอนสัญชาติอย่างไม่จำกัดทีมชาติเวียดนามนะครับสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนอีกครั้งเมื่อเจนต๊อกตวนรองประธาน VFF ออกแถลงการเองว่าทีมชาติเวียดนามเตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ เปิดเผยระหว่างในงานฉลองแชมป์อาเซียนคัพ 2024 ประกาศจะใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติเต็มระบบอย่างไม่จำกัดซึ่งแข้งต่างชาติในลีกเวียดนามโดยเฉพาะแข้งโอนสัญชาติบราซิลจะได้สิทธิ์ถูกพิจารณาก่อนนะครับ โดยรองประธาน VFF ระบุว่าเวียดนามจะยังคงแปลงสัญชาติผู้เล่นเสริมทีมต่อไปหากพวกเขาตรงตามกฎและข้อกำหนดของสหพันธ์ เราจะไม่มีการจำกัดจำนวนตัวผู้เล่นที่จะแปลงสัญชาติเข้ามาในทีมโดยผู้เล่นที่เล่นอยู่ในประเทศเวียดนามจะได้รับสิทธิ์ก่อนฉะนั้นหมายความว่าทีมชาติไทยก็มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับทีมชาติเวียดนามที่มีนักเตะบราซิลภายในทีมมากกว่า7คนขึ้นไปนะฮะโอ้โห เอามาโหลดโอนคักโอนแน่ก็เอามาโหลดอันจะบราซิลอิตาลีจักยังก็เอามาโหลดบ่ย่าน ด่วนก็หึมสเปนมูฮัมหมัดอุสมามูซานะครับกองหน้าทีมชาติไทยปลดล็อกสกอร์แรกในลีกสูงสุดของสเปนแล้ว มูฮัมหมัดอุสมามูซานะครับกองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยจากการปลดล็อกประตูแรกบนเวทีลีกสูงสุดของสเปนได้สำเร็จหลังจากกดไป1ประตูให้กับต้นสกัดจิมมี่คาตาเกนาทีมแชมป์สเปนเกมแมตช์เดย์ที่ 14 ในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นของสเปนฤดูกาล 2024-2025 อย่างไรก็ตามนะครับน่าเสียดายเกมดังกล่าวจิมมี่คาตาเกนา จบลงด้วยการพ่ายแพ้ต่อคาเอ็นปาโรโซเอตาเลียนี 1-2 ในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นของสเปนโดยสถานการณ์ตอนนี้ครับจิมบีคาตาเกนาลงเล่นมาแล้ว 13 เกมชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 3 มี 24 คะแนนอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะครับยิ่งใดจนใดนะครับยินดีด้วยแต่ทีมแพ้น่าเสียดาย ด่วนช็อตวินาทีเจ้าเท่เซโรโซโอซาก้าลงซ้อมที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ช็อตวินาทีนะครับเท่เซโรโซ ลงซ้อมทีมญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเจ้าเท่เซรินจากวงกรปีกความเร็วสูงของทีมชาติไทยของเรานะฮะลงซ้อมในสีเสื้อชมพูของทีมญี่ปุ่นเซโซโอซาก้าเป็นครั้งแรกปีซีซั่นเตรียมลุยศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นที่สนามซ้อม BG Training Center เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกได้ว่า กลมกลืนจริงๆนะฮะร่างกายกำลังดีนะฮะ รวมซ้อมด้วยกับซินจิคากาวะนะครับอดีตดาวเตะแมนยูและดอร์ทมุนด์นะครับจวดอย่างเดียว แฟนไทยได้เฮนะครับช่องการถ่ายทอดสดเจริญศักดิ์วงกรประเดิมนัดแรกบนเวทีญี่ปุ่น เมื่อสยามกีฬาสปอร์ตและ BG Sport นะครับเตรียมยิงสดการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นฤดูกาล 2025-2027 โดยเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรปีกความเร็วสูงของทีมชาติไทยจะประเดิมนัดแรกบนเวทีเจลีกเซโซโอซาก้ามีคิวทำศึกดาร์บี้แมตช์บุกเยือนถิ่นกัมบะโอซาก้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทย 17.00 น.ติดตามการถ่ายทอดสดทาง YouTube สยามกีฬาสปอร์ต BG Sport รอการยืนยันอีกครั้งนะฮะ โดยตามเชียร์นักเตะไทยเจริญศักดิ์วงกรกับการค้าแข้งในต่างแดนครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นเป็นกำลังใจให้กับน้องมันด้วย ญี่ปุ่นส่งสัญญาณนะครับอยากเห็นชนาธิป comeback เจลีก ช่องทางอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นนะครับกำลังส่งสัญญาณอยากที่จะเห็น เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทย comeback เจลีกเมื่อจู่ๆก็ได้โพสต์ไฮไลท์การทำประตูรวมถึง skill การเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์ playmaker ตัวเก่งทีมชาติไทยที่สร้างความฮาต่อสายตาแฟนบอลญี่ปุ่น กระทั่งกลายเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์เมื่อชนาธิป comeback สู่เจลีกญี่ปุ่นอีกครั้งในสักวันหนึ่ง ปัจจุบันซินจิคากาวะนะครับ playmaker ญี่ปุ่นในวัย 35 ปียังคงเป็นตัวหลักของเซโรโซโอซาก้าได้แล้วทำไมชนาธิป playmaker ไทยของเราจะเล่นไม่ได้ล่ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 12 มกราคมนะครับ
Crack it.